ครับนะเราจะเห็นนะก็เป็น นะเป็นช่วงๆนะอย่างพญาครุฑหลวงนะหลวงปู่เสงนะหลวงปู่เสงตอนนี้ก็มีนะมีพญาครุฑที่เขาทำออกมาที่ทางวัดบางนาเขาให้อนุญาตเนี่ยนะครับ นะนี่นะครับก็เป็น นะรุ่น นะรุ่นมงคลเศรษฐีนะรุ่นมงคลเศรษฐีถือว่าพิเศษกว่าครั้งไหนนะครับเพราะเป็นการจัดสร้างในรูปแบบดั้งเดิมคงความเป็นอัตลักษณ์ของหลวงปู่เสง นะโดยนะจะปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เขานิมนต์ไว้แล้วเนี่ยนะครับ นะนี่ นะ สำหรับ นะสำหรับครุฑนะเนี่ยเขาจะเสกในวันอาทิตย์ที่สิบแปดกันยายนที่วังหน้าพระราชวัง นะบวรมงคลสถานนะครับก็อาราธนาเกจินะร่วมปกปลุกเสกนะครับวันที่สิบแปดกันยา นะก็มีมีพิธีตั้งแต่เวลาเจ็ด เจ็ดโมงเลยนะเจ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับนะใครติดตามรุ่นนี้ก็ลองติดตามเดี๋ยวรายละเอียดผมค่อยมาลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับครุฑรุ่นนี้ นะท่านไปไปดูรายละเอียดกันก่อนแล้วกันนะ มาพูดถึงเหรียญ นะเหรียญรุ่นเจ้าสัว นะหลวงปู่ทาฮะ นะหลวงปู่ทา เกจิดังอุบลนะเขาออกเหรียญเจ้าสัวออกมานะครับ นะออกเหรียญเจ้าสัวอันนี้น่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับนะเพราะว่า คนสร้างเขา นะเขาทุ่มทุนสร้างพอสมควรเหมือนกันนะ นะก็น่าสนใจที่ พอเปิดจองออกมาแล้วเนี่ยกระแส นะกระแสมาดีพอสมควรเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้ นะใครที่ อยากจะเป็นเจ้าสัว นะก็สามารถจะสั่งจองได้นะของหลวง นะหลวงปู่ทาเกจิดังของ อุบลราชธานีนะครับนะอุบลราชธานี วันที่สิบเก้ากันยานะครับหลวงพ่อรวยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดป่ามหาลาภบุญญาแสง นะวนารามนะอยู่ที่บ้านหนองไม้เอกตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีท่านจะจุดเทียนเสริมดวงรอบที่สิบสี่ฮะท่านจุดเป็นรอบๆนะนะเสริมดวงเนี่ย นะเพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมชะตาชีวิตการเงินเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับก็ นะไปร่วมนะไปร่วมพิธีได้ที่วัดนะครับนะเดี๋ยวนี้มันมีลักษณะแบบนี้นะครับนะก็สวดเสริมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำได้จริงนะ นะก็นะ พลังในการที่ทำพิธีเนี่ยไปจุดเทียนนะ นะจุดเทียนแล้วก็สวดเสริม นะเสริมบารมีให้กับตัวเองชาวต่างประเทศตอนนี้ชอบมากบางทีเขาไม่ได้มานะ ชาวต่างประเทศบางทีเขาไม่ได้มานะเขานะเขาก็ให้ชื่อให้นามสกุลเขามาแล้วเขาให้มาทำพิธีให้สวดให้ นะครับเนี่ยเขาก็ทำนะแบบนี้เดี๋ยวนี้นะประเทศไทยก็มีนะครับนะเกจิก็มีการทำอย่างนี้ถ้าใครอยากจะนะจุดเทียนเสริมดวงนะก็ไปได้ที่วัดป่ามหาลาภบุญญาแสงวนารามนะครับอยู่ที่ประจันตคามปราจีนบุรีนะหลวงพ่อ รวยนะหลวงพ่อรวย นี่รุ่นนี้เปิดจองออกมานะครับพระขุนแผนนะ นะพระขุนแผนดินเจ็ดป่าช้านะหรือชื่อของรุ่นก็คือพระขุนแผนราชาพยัคฆ์ นะพระขุนแผนราชาพยัคฆ์ ผมได้คุยกับหลวงพ่อโสดนะครับวันนั้นคุยกันแบบสั้นๆเพราะว่า ไม่มี ไม่มีเวลาได้ ได้คุยกับท่านมากเพราะว่าพิธีเนี่ยเขาเริ่มการพีมวลสารแล้วก็ปลุกเสกผมก็คุยกับท่านสั้นๆนะครับหลวงพ่อโสดเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดเขาหินโค้งอยู่ที่จันทบุรี นะเป็นสายของหลวงพ่อคงวังสับปะรดนั้นผมบอกแล้วนะครับว่าท่านจับตามองนะฮะ เกจิในสายหลวงพ่อคงวังสับปะรดเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นมีสูงมาก นะครับหลวงพ่อโสดเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาเยอะทีเดียว นะวันนั้นเนี่ยท่านพีมวลสารนะครับนะพีมวลสารอาถรรพ์ยามค่ำคืนนะเพื่อจัดสร้างพระขุนแผนราชาพยัคฆ์ตอนนี้ยอดใกล้เต็มแล้ว นะยอดใกล้เต็มนะนะรายการหลักๆนี่เต็มไปแล้ว นะเหลือรายการรูปย่อยเท่านั้นนะ โอ้โหรุ่นนี้แรงมากนะพระขุนแผนราชาพยัคฆ์นะเพราะพิมพ์สวยนะครับนะก็เป็นวิชาเสือของหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด สิ่งมวลสารที่สำคัญที่เขาบอกว่าเป็นมวลสารอาถรรพ์ที่หลวงนะหลวงพ่อโสดท่านบอกผมนะท่านบอกว่าหายาก นะต้องให้ต้องให้โยมไพฑูรย์ชาวชาววาดนะเป็นเป็นสัปเหร่อเนี่ย นะไปเอานะ นะที่เป็นสัปเหร่อเนี่ยไปเอาดินเจ็ดป่าช้าเจ็ดวัดมานะแล้วก็ไปทำพิธีพลีนะแล้วก็นำมานะครับผสมนะ ได้มานะครับเจ็ดป่าช้ามีป่าช้าวัดหนองหง ป่าช้าวัดลาด ป่าช้าวัดไผ่ล้อมป่าช้าวัดหนองบัวป่าช้ากลางทุ่งท่าระแนะ ป่าช้าเขาหินโค้งแล้วก็ป่าช้า เขาใบสี นะครับนี่ฮะนะทั้งเจ็ดป่าช้าแล้วก็มารวมแล้วพิมพ์เขาทำสวย นะพิมพ์ทำสวยมากนะครับเป็น นะนี่ฮะ นะเป็นพระพุทธรูปนะครับพระ นะในซุ้มเหรียญแก้ว นะนี่ปางสมาธิในซุ้มเรือนแก้วด้านล่างเป็นเสือฮะ นะเป็นเสืออยู่ด้านล่าง คนสนใจเยอะทีเดียวนะถ้าใคร นะยังไม่ได้สั่งจองลองหาโอกาสดูนะครับนะหลวงปู่เคนเก็บสะสมได้ครับ พระเกจิดังภาคอีสานนะนะโอ้นะฮะ นะคุณสมานสวัสดีครับนะ เรียกข้าว่าท่านอ๋อง นะชอบอาจารย์แจ้งข่าวสารครับขอบคุณนะคุณสุรพงศ์สวัสดีครับโปเต้ระยองสวัสดีครับคุณรัตนะสวัสดีครับนะอ่ะนะเราไล่เรียงกันไปนะฮะไล่เรียงปันไปเพราะว่ามีเรื่องราวเยอะเลยที่นำมาบอกกล่าวนะครับนำมาบอกกล่าวนี่นะรุ่นนี้ นะรุ่นนี้เขาทำแผ่นปั๊มท้าวเวสสุวรรณด้วยนะ ทำเป็นแผ่นปั๊มท้าวเวสสุวรรณแผ่นปั๊มสวยนะ เนี่ยแผ่นปั๊มเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะ นี่ แล้วผมผมเคยบอกนะครับว่า หลวงนะหลวงพ่อเงิน นะหลวงพ่อเงินเนี่ยถ้ามีการจัดทำวัตถุมงคลออกมาคนจะให้ความสนใจเยอะนะรุ่นนี้เขาไปขอบารมีหลวงพ่อเงินนะแต่บารมีหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำอะ โพทะเลพิจิตร เขาทำเป็นท้าวเวสสุวรรณ เขาไปขอนะขอนะแบบนะแบบพิมพ์นะครับจากพระอาจารย์อิฐฮะวัดจุฬามณี พระอาจารย์อิฐนี่เป็นสายของหลวงปู่เนื่อง วันก่อนผมไปเจอท่าน นะพระอาจารย์อิฐนะ ไปเจอท่านที่วัดประชาโคสิตารามไปกราบท่านท่านบอกโอ้ Kampeenews Kampeenews ท่านรู้ฮะ นะท่านรู้จักเป็นอย่างดีนี่ท่านนะรุ่นนี้นะครับรุ่นเนี้ยนะเขามีแผ่นปั๊มด้วยนับเป็นครั้งแรกของนะอัมพวาสู่เมืองชาละวันฮะเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นลาภผลภูลทวีบารมีหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรโดยหลวงพ่ออิฐพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามเจ้าตำรับท้าวเวสสุวรรณอลือลั่นท่านเมตตาอนุญาตและออกแบบเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนทรงจำปีพุทธศิลป์หลังหลวงพ่อเงิน วัดท้ายน้ำฮะ เท่ากับว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย เป็นท้าวเวสสุวรรณอีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อเงินฮะโอ้ น่าสนใจทีเดียวนะครับนะน่าสนใจทีเดียว นะทางวัดจะทำพิธีหล่อนำฤกษ์ในวันที่สิบหก กันยายนณมณฑลพิธีวัดท้ายน้ำปัจจัยสมทบทุนสร้างท้าวเวสสุวรรณโนขนาดสูงห้าเมตรแล้วก็บูรณะเสนาสนะวัดห้วยน้ำโจร อยู่ที่พิจิตรและสร้างโบสถ์ ที่นี่ณรุ่นนี้แสดงว่าผูกพันถึงสามวัดด้วยกัน นะวัดแรกก็คือวัดจุฬามณีนะพระอาจารย์อิฐท่านเมตตา นะเมตตานะ เรื่องของแบบพุทธศิลป์แล้วก็ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเงิน ส่วนสถานที่อีกที่หนึ่งก็คือนะวัดท้ายน้ำ นะวัดท้ายน้ำโพทะเลพิจิตร อันนี้ไปขอบารมีหลวงพ่อเงินส่วนรายได้ นะรายได้นำไปบูรณะวัดห้วยน้ำโจรพิจิตรเท่ากับสามวัด นะสามวัดนะวัดจุฬามณีนะวัดท้ายน้ำแล้วก็วัดห้วยน้ำโจร นะก็คือนำเอารายได้นะไปสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่แล้วก็บูรณะเสนาสนะ สร้างโบสถ์นี่คือสิ่งที่รุ่นนี้ เขาจัดทำนะจัดทำขึ้นพิมพ์สวยมาก นะพิมพ์สวยมากผมเห็นเขาส่งพิมพ์มาแล้วโอ้โหนี่งานพุทธศิลป์นะ นะงานพุทธศิลป์นะนี่ฮะพิมพ์เขาสวยจริงๆนี่ลงยาละเอียดเลย นะละเอียดนะสวยมากนี่ เห็นไหม ตอนนี้นะตอนนี้ทาง Kampeenews นะมีวัตถุมงคลให้ได้พูดคุยหลายรุ่นมาก ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณ นะทีมงานผู้สร้างวัดวารามต่างๆที่ไว้วางใจ Kampeenews ให้ทำประชาสัมพันธ์นะครับนะขอบคุณล่าสุดนี้โปเต้ระยอง นะโปเต้ระยองนะครับก็ให้ความไว้วางใจ Kampeenews นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับนะมา ไล่เลียงนะครับไล่เลียงนะอย่างของมหาเศรษฐีรวยรวยรวยที่เราพูดกันไปนะครับของหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีนะ นะท่านจองกันหรือยังห้าพิมพ์นะห้าพิมพ์นะวันศุกร์ที่ยี่สิบสามกันยายนแล้วก็ยี่สิบสี่วันเสาร์เขาจะเสกนะครับเกจิดังๆทั้งนั้นเลยที่ร่วมปลุกเสกนะครับของหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีอุทัยธานีนะครับตอนนี้เนี่ย Kampeenews พูดถึงเกจิหลายองค์มากนะ หลายองค์มากนะครับนะนี่ นะอย่างหลวงพ่อรวยเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับนะหลวงพ่อรวยปาจีนน่ะ นะเขามีท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยรวยรวยแล้วก็เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อรวยเสือนอนกินรุ่นรวยรวยรวยเขาจะเสกวันที่สองตุลานะ สองตุลาอันนี้ Kampeenews จะไปถ่ายทอดสดด้วย นะทางหลวงพ่อรวยท่านเมตตาให้ไปถ่ายทอดสดด้วยนะครับนะนี่ไปถ่ายทอดสดในวันอาทิตย์ที่สองตุลานะครับแล้วก็ หลวงปู่นินวรลาโภ นะวัดเขาไม้แก้วรุ่นเศรษฐีทวีทรัพย์อันนี้นะเสกวันที่ยี่สิบเก้าตุลา หลวงนะหลวงปู่นิน นะทาง Kampeenews ก็จะไปถ่ายทอดสดด้วยท่านจองกันหรือยังแล้วตอนนี้เนี่ย งานลักษณะแบบนี้ นะผมบอกนะงานเนี่ยงานของวัตถุมงคลจะออกแบบเหมือนตามๆกันนะ นะเหมือนตามๆกันนี่หลวงปู่นินเนี่ยนะครับเหรียญหลวงปู่นินเนี่ยไม่มีภาษาไทยเลยเป็นอักขระยันต์ทั้งหมดทั้งหน้าและหลัง ตอนนี้ท่านจะเห็นนะครับว่า เหรียญลักษณะแบบนี้ออกมาหลายรุ่นแล้ว เออนะเมื่อก่อนหน้านั้นไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่าคนเราเนี่ยผู้สร้างเองอ่ะชอบลงรายละเอียดในเหรียญนะเพราะว่ากลัวคนไม่รู้ก็ใส่รายละเอียดซะยิบยับเลย นะผมบอกว่ารายละเอียดเนี่ยใส่มากเกินไปก็ไม่ดีเหรียญสมัยเมื่อก่อนเขาไม่ใส่เลยนะใส่น้อยมากเลย เหรียญสมัยเมื่อก่อนออกมาอย่างเหรียญหล่อโบราณเนี่ยแทบไม่มีรายละเอียดเลยนะออกจากวัดไหนเกจิองค์ไหนอะไรยังไงมีแค่ปีพศบางที บางทีไม่มีอะไรเลยในเหรียญไม่ได้บอกอะไร การไม่บอกอะไรเนี่ยมันดีอย่างสำหรับนักสะสมที่เขาเล่นหานะถ้าเขาเชี่ยวชาญเขาจะรู้ว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นของวัดไหนอะไรยังไงไม่ต้องลงรายละเอียดกันเยอะแยะมากมายแต่ยุคปัจจุบันลงรายละเอียดแม้กระทั่งผมว่าถ้าใส่หมู่นะใส่หมู่บ้านไปได้คงใส่อะนะเผอิญว่าใส่หมู่บ้านไม่ได้ลงตำบล ลงอำเภอลงจังหวัดดีนะไม่ลงรหัสไปรษณีย์ไปด้วยว่าส่งเหรียญคืนได้อะไรแบบเนี้ยคือบางอย่างคุณก็ลงกันเยอะเกินไปอ่ะแน่นเหรียญไม่หมดอ่ะ นะแน่นกันไปหมดเลยนะก็ด้วยว่าอยากจะให้เขารู้ไงรายละเอียดแล้วบางทีเนี่ยนะเอาตั้งแต่พระครูเลยนะพระครูวงเล็บชื่อนะวงเล็บนะอำเภอจังหวัด นะไม่ลงเฉพาะรหัสไปรษณีย์เท่านั้นเองนั่นมันก็ใส่เยอะเกินไป นะใส่เยอะเกินไป นะเราต้องดูนะครับเหรียญเนี่ยพอใส่รายละเอียดมันเยอะเกินไปความที่เหรียญเนี่ยมันไม่มีเสน่ห์มันจะกลายเป็นเหรียญกฐินพระป่าไป นะแจกกฐินพระป่าทำไมเหรียญแจกกฐินพระป่าจะต้องลงรายละเอียดเพราะว่า นะจะได้รู้ไง จะได้รู้ว่าเป็นออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เนี่ย แต่ถ้าท่านจะทำเหรียญเพื่อจะนะเพื่อให้คนเขาเล่นเพื่อจำหน่ายท่านไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมายเอาแค่พอนะพอรู้ก็พอ นะพอเป็นสิ่งดึงดูดอะให้คนเห็นว่าโอ้อันนี้น่าสนใจนี่น่าสนใจไม่ใช่ใส่ซะละเอียดยิบเลย นะด้านหลังเนี่ยโอ้โห นะด้านหลังเหรียญบางรุ่นนี่ลงแบบโอ้โหนะนะนี่รอบนะรอบ รอบนอกรอบในใต้ล่างมีหมดฮะ มีหมด นะปัจจัยสร้างโบสถ์นะลงด้วยฮะบางคนก็ลงเลยนะรายได้นี่ใส่ลงไปในเหรียญเลยลงไปด้วยนั้นผมบอกว่ามันจริงๆรายละเอียดถ้ามันลงมากไปมันก็ไม่มันก็ไม่มีเสน่ห์นะนะท่านก็ต้องดูตอนนี้เนี่ยอย่างของนะของรุ่นเศรษฐีทวีทรัพย์เนี่ยยอดเขาเต็มแล้วเพราะเขาสร้างน้อย หลวงปู่นินนะอันนี้งานกฐินนะ นะกฐินนะเขาสร้างน้อยวัดเขาไม้แก้วจริงๆท่านอยู่เนี่ยท่านอยู่มาหลายวัด นะท่านไปพัฒนาสร้างวัดมาหลายวัดนะท่านไปอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับหลวงปู่นินแล้วก็ไปอยู่ที่สำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมวนารามแต่วัดที่ท่านอยู่เนี่ยวัดเขาไม้แก้ว นะเดิม นะนี่ท่านก็ไป นะไปมีมีเหรียญออกมาเป็นเหรียญกฐินนะครับวัดเขาไม้แก้ว นะก็มีรุ่นเศรษฐีทวีทรัพย์เนื้อทองคำเขาสร้างเก้าเหรียญ นะเนื้อเงินนะสิบเก้าเหรียญนะเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะเนื้อเงินลงยาคุยพื้นยี่สิบเก้าเหรียญนะถ้าดูจำนวนการสร้างแล้วน้อยมากรุ่นนี้เขาสร้างไว้เพื่อให้เล่น นะสร้างไว้เพื่อให้เล่นให้สะสมกันนะครับให้เล่นให้สะสมกันอ่ะนะครับมาเหรียญเลื่อน นะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์พระราชมงคลวชิราธรฮะวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้วฮะ นะ Kampeenews ไปถ่ายทอดสดเหมือนกันวันที่สิบหกกันยา